สวัสดีครับนะครับ สวัสดี FC ช่องไอ้หนุ่มนอนนาครับพี่น้อง ก็วันนี้ก็ตื่นเช้านะครับ ตื่นเช้าแน่พี่น้องเอ้ยนะครับ ก็เนื่องจากมีออเดอร์ส่งดินปลูกเยอะพี่น้อง ทำไม่ทันนะครับ นี่ก็เช้ามืดเลยนะครับ เนี่ยผมแพนกล้องไปนี่ครับ ถนนในหมู่บ้านนี่ ไฟนี่ก็เป็นไฟไอ้นี่แหละ อยู่ข้างต้นเสาไฟพี่น้องนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับเนาะ บรรยากาศ ก็จะเดินลงไปครับ ที่โรงดินปลูกผมนี่แหละนะครับ ก็จะมืดๆหน่อยนะครับ FC นะครับ ก็อย่าว่ากันเนาะ นี่เอาถ่ายบรรยากาศจริงๆนี่แหละนะครับ เสียงไก่ขันก็มีพี่น้อง ก็มาพูดมาจากันนะครับ มาเว้าสู่พี่น้องฟังคือเก่าพี่น้องนะครับ อย่างที่ผมทำคลิปนะครับ หลายๆคลิปไปนะครับ ที่ไม่ประสบความสำเร็จ ผมก็เห็นคอมเมนต์อยู่นะครับ เพิ่นคอมเมนต์มาว่า ถ้าทำอะไรไม่สำเร็จก็เซาไปนะครับ อะไรประมาณนี้แหละนะครับ คือให้เซาเฮ็ดนะครับ คือมันก็อย่างว่าพี่น้องนะครับ มีหลายคอมเมนต์หลายอย่างนะพี่น้อง บางคนก็บอกว่าคือมันต้องศึกษาหาความรู้อะไรหลายๆอย่าง ก็ว่ากันไปนะ คือ <coughs> ผมสิเว้าความจริงให้ฟังพี่น้องนะครับ ในชีวิตจริงเนี่ย กับสิ่งที่ความคิดเฮานี่มันสิบ่คือกันพี่น้องนะครับ ไอ้บางคนบอกว่าอย่างทำนานี่ มีแต่จนแต่จนนี่ ให้เซาเฮ็ดจั่งซี้แหม ให้ปลูกนั่นปลูกนี่มีแต่จน ให้เซาเฮ็ดจั่งซี้ คือไอ้ความเป็นจริงนะพี่น้องนะครับ มันจะไม่เหมือนที่เฮาพูดหรือเฮาแสดงความคิดเห็นนะครับ คือทำๆอยู่นี่ จะเซาหยุดจุดปุดเลยนี่ มันเฮ็ดบ่ได้พี่น้องนะครับ มันจะหยุดทำเลยนะ มันจะไม่ได้นะครับ เหมือนกันกับเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับ ต้องศึกษา ต้องดูก่อนนะครับ คือมันก็ทำยากอีกพี่น้องนะครับ คำว่าไปศึกษาไปดูนี่ มันก็ดูสวยหรูพี่น้องนะครับ มันเป็นคำพูดที่สวยหรูนะ ไอ้ผมสิเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ คือมันเป็นคำพูดที่แค่สวยหรูเท่านั้น พูดบางทีก็เหมือนสะใจอะนะพี่น้องนะครับ ก็อันนี้ผมก็บ่ได้ว่าให้ FC หรือบ่ได้ว่าให้นี่นะครับ คือการจะมาศึกษาหาข้อมูลเนี่ยพี่น้องนะครับ คือเราพูดๆกันน่ะ มันเป็นแค่ในเชิงวิชาการนะครับ เชิงที่ให้ความรู้พี่น้องนะครับ เหมือนครูสอนเรานี่แหละนะครับ ครูน่ะ เวลาเพิ่นสอนน่ะ เขาก็จะสอนตามแนวทางที่เพิ่นเรียนมาซื่อๆพี่น้อง แต่เมื่อไปเจอสถานการณ์จริงเนี่ยนะครับ มันจะต่างกันกับที่เราเรียนเนี่ยนะครับ ถ้าใครเคยทำอะไรก็แล้วแต่พี่น้อง เคยทำธุรกิจ เคย ย่างในลำแข้งของเจ้าของเนี่ยนะครับ ไม่ได้เป็นลูกจ้างเนี่ยนะครับ มาทำธุรกิจเองเนี่ยยืนด้วยลำแข้งตัวเองเนี่ย จะเข้าใจพี่น้องว่าความจริงเนี่ย กับสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันต่างกันนะครับ เหมือนกันคนที่ทำธุรกิจนะพี่น้องเหมือนก็จะมีที่ปรึกษาทางธุรกิจนะ มันก็แค่ได้แค่ปรึกษาพี่น้องแต่เมื่อเจอสถานการณ์จริงนี่ บางทีก็ไปบ่เป็นก็มีพี่น้องนะครับ คือมันอุปสรรคหลายๆอย่างสิเนาะ <coughs> อุปสรรคหลายๆอย่าง ปัญหาหลายๆอย่างสิ มันไม่ได้ถูกเขียนขึ้นมานะครับ มันคือประสบการณ์จริง มันคืออุปสรรคจริงนะครับ มันก็เลยจะยุ่งหน่อยนะครับ คือที่ไอ้เขาสอนเราเนี่ยเขาก็เขียนมาเฉยๆนะพี่น้องตามหลักวิชาการนะครับ มันก็เลยดูดีดูสวยหรูพี่น้อง ศึกษาหาความรู้ศึกษารายละเอียดนะครับ มันไม่ใช่นะพี่น้อง มันใส่บ่ได้นะยิ่งยุคสมัยนี้พี่น้อง โลกมันเปลี่ยนทุกวินาทีทุกนาทีนะครับ คือจะไปศึกษาเนี่ยโอ้ผมก็ว่าสำหรับผมที่ผมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มาได้หลายอย่าง ผมว่ามันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ กับคำว่าไอ้ศึกษานั่นศึกษานี่นะคือมันเป็นแค่วาทกรรมคำพูดที่ดูสวยหรูซื่อๆพี่น้องนะครับ อันนี้ผมพูดจากใจนะ <laughs> พูดจากใจพูดจากสิ่งที่ผมผ่านมาในชีวิตจริงนี่แหละนะครับ ก็ไม่เชื่อก็ลองดูครับ FC ที่ทำธุรกิจจะคิดเหมือนผมไหมนะครับ ส่วนผมว่ามันก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ มันจะมีอะไรที่เหนือความคาดหมายเราตลอดนะครับ ก็ช่วงนี้ก็มากวกมากพี่น้องนี่ผมก็ทำดินของผมนี่ผมก็ว่า เนี่ยไอสิ่งที่ผมทำเนี่ยตอนแรกๆนี่ก็มีแต่คนหัวขวนนะพี่น้องนี่คือไม่มีใครเชื่อว่า ผมจะขายได้นะพี่น้องนะครับ ผมก็ว่าผมโชคดีอยู่นะครับ หรือว่าผมมาทำในสิ่งที่เขากำหนดให้ผมทำกับบ่จักพี่น้องนะครับ เมื่อก่อนก็อย่างว่าผมก็เคยขายของนะครับ ก็อย่างแรกก็ขายเสื้อผ้ามานะครับก็ไปไม่รอดพี่น้อง 4-5 ปีไปอยู่ที่สารคาม ก็หมดเงินไปผมว่าเป็นล้านนะพี่น้องนะครับแต่ค่าซิ่งร้านก็300,000ไหนจะซื้อของเข้าอีกนะครับไหนจะไปหายืมเงินมาซื้อไปเรื่อยๆอีกโอ้ก็คือผู้ที่พูดมาว่าเสียเป็นล้านนี่ คือไม่ใช่เงินสดตัวเองนะพี่น้อง ก็กู้หนี้ยืมสินมาทั้งนั้นนะครับ ไม่ได้มีเงินมีทองหลายๆคือเพิ่นดอกนะครับไอ้ที่พูดมาให้ฟังเนี่ยก็คือไม่ได้โม้พี่น้อง คือตอนนี้ก็ยังเป็นหนี้อยู่เยอะนะครับยิ่งทำก็ยิ่งเป็นหนี้อย่างว่าเนาะ นะครับ ก็มาขายปุ๋ยขาย20 บาทโอ้ย ขายไปทั่วพี่น้องนะครับ คือขนาดว่าเคยขาย ไปวิ่งขายเสื้อผ้า ผ้าจำศีลนำบ้านเฮาพี่น้อง นำงานทอดเทียนงานทอดข้าวสารน่ะของแถวภาคอีสานน่ะช่วงเข้าพรรษาจะมีงานเนี่ย ผมก็เคยเข้าไปขายพี่น้องนะครับก็ บางวัดก็ขายได้บางที่ก็ขายได้นะครับ มันก็แล้วแต่ใหม่ๆมันก็ขายดีพี่น้องนะครับ ขายผ้าถุงขายผ้าไทยเนาะนะครับก็ ช่วงนั้นก็ขายดีมากเลยนะครับก็ มันก็เป็นกระแสพี่น้องนะครับแค่กระแสแค่ช่วงนึงคนเราเห็นอะไรใหม่ๆก็ พากันเฮอซื้อเฮอนี่ครับเมื่อมีคนละ5 โต 10 โตหรือหลายๆโตแล้วก็ รู้สึกเบื่อที่จะใส่พี่น้องนะครับก็วนมาจุดเดิมพี่น้องนะครับมันก็เป็นประมาณนี้นะครับค้าขายนะครับคือ แล้วก็มาขายอะไรนะ20 บาทขายปุ๋ยนะพี่น้องโอ้ยเห็นเขาเจ้าขายแล้วรวย ก็ลองมาขายกับเขาบ้างมันก็ไม่ได้รวยกับเขาพี่น้องนะครับมันก็มีอะไรเล็กๆน้อยๆมี อะไรที่มันไม่ใช่สำหรับเรานะพี่น้องนะครับไอ้คนที่พูดว่าเขาทำนั่นแล้วรวยทำนี่แล้วรวยนี่ คือเขาไม่เคยสัมผัสพี่น้อง แล้วพอผมก็ไปสัมผัสจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่าหรอกนะครับ คือบางทีนี่ก็ มัน เหมือนเราเห็นเขาพี่น้องเหมือนดูดีแต่ว่า เราก็ไม่รู้นำกันเนาะว่า ข้างในน่ะเขาเจ้าเป็นจั่งใดนะครับคือเขาจะมีความสุขอย่างที่เราคิดไหม หรือว่าเขาจะ มีแต่ความทุกข์นะครับก็จะคงเหมือนเรามั้งนะครับไอ้เรานั้นอยู่ในจุดนี้แล้วว่าทุกข์นะครับเขาก็อยู่จุดที่สูงกว่าเราเขาก็ทุกข์เหมือนกัน นะครับต่างคนก็ต่างมีเนาะพี่น้องเนาะ นะครับวันนี้ก็เว้าไปเรื่อยเปื่อยพี่น้องนะครับ พูดกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ อย่างว่าพี่น้องนะครับบางทีก็ มาเล่าสิ่งที่ผ่านมาให้พี่น้องฟังแหน่นะครับพูดอะไรต่างๆที่มันพอเป็นประโยชน์หรือว่าเตือนใจประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับสำหรับช่องผมก็ พูดคุยไปนะครับหรือว่าทาง FC มีเรื่องอะไรที่ พอจะ อยากให้ผมเล่าให้ฟังหรือว่าแสดงความคิดเห็นก็ผมก็จะหยิบมาพูดประมาณนี้นะครับ ยุคนี้นี่อย่างว่าพี่น้องที่ผมพูดนี่คือ ยุคนี้มันต้องพูดความจริงกันแล้วนะครับคือบางทีนี่ผมพูดความจริงไปก็ รับบ่ได้กันก็มีพี่น้องนะครับ เพราะว่ามันคือความแต่มันคือต้องคือความจริงพี่น้องคือ มันไม่มีใครหนีความจริงไปได้อะนะครับ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะครับ เนาะ เอาพี่น้อง คลิปนี้ผมก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ FC ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ แล้วก็มาดูพี่น้องนะครับ คลิปผมก็เว้านัวหัวม่วนกันไปแน่ บางเทื่อก็จ่มให้ฟังนะครับ บางเทื่อก็เอาเรื่องราวความจริงนี่แหละมาพูดนะครับ ในสังคมเนี่ยนะครับ นะครับเนาะ นะครับ ขอบคุณนะครับ คลิปนี้ขอบคุณมากๆ ครับผม สวัสดีครับ